มีน้ำหนักถึง สอง กิโลกรัมนะครับ ในเวลาแค่ เก้า เดือนเท่านั้นเองนะครับ เป็นปลาที่โตเร็วมากๆเลยนะครับ ปรับตัวอยู่ได้ในแหล่งน้ำนิ่งได้นะครับ แต่ในแหล่งน้ำนิ่งนะครับ ปลายี่สกเทศตัวนี้นะครับ จะไม่วางไข่นะครับ ก่อนวันขึ้น สิบห้า ค่ำสามวันนะครับ ปลาจะเข้ามาจับคู่กันนะครับผม แล้วก็ ไปวางไข่ในคืนวันเพ็ญนะครับ สิบห้า ค่ำนะครับผม เรื่องนี้ก็น่าแปลกใจเหมือนกันนะครับ แต่นะครับพอพบค่ำก็จะว่ายออกไปเพื่อวางไข่ ตามเกาะแก่งวังนะครับ หรือว่าเป็นที่ น้ำไหลน้ำวนเป็นหาด ของปลายี่สกเทศถูกนำเข้ามาในประเทศไทยนะครับ ในปีพศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นะครับ จำนวน สิบเก้า ตัวนะครับ แล้วก็ในปีพศสองพันห้าร้อยสิบสอง อีก สองร้อยห้าสิบ ตัวนะครับ
ตู้กับข้าว แม่ออนอ่ะ
ครับผมวันนี้เราพบกันอีกแล้วนะครับผมกับป้อติ๊ดปลาป่านะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ เราไม่ได้มาตกปลานะครับผมเราจะมาพูดคุยกันเรื่อง ปลายี่สกเทศนะครับ รวบรวมประวัติความเป็นมาลักษณะที่อยู่อาศัยนะครับ แล้วก็อาหาร การกินของมันนะครับผมเอามาพูดคุยกันในคลิปนี้นะครับ ครับก่อนรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ ครับเจ้าปลายี่สกเทศนะครับ หรือว่าฉายาในวงการเรียกกันว่าไอ้รถถังหลายคนก็คง ทราบดีอยู่แล้วนะครับ ว่าเจ้าปลาตัวนี้นะครับ ไม่ใช่ปลาพื้นถิ่นของประเทศไทยนะครับ เป็นปลาที่มาจาก ทางเอเชียใต้นะครับ ประเทศอินเดียหรือว่า พบมากในแม่น้ำคงคาหรือประเทศปากีสถานนะครับแล้วก็ไปถึงประเทศพม่านะครับ ซึ่ง ปลาชนิดนี้นะครับ เป็นปลาน้ำจืดที่จัดอยู่ในวงปลาตะเพียน มีรูปร่างลักษณะ แต่มีรูปร่างลักษณะเป็นทรงกระบอกยาวนะครับผม หัวสั้นปากเล็กนะครับ มีหนวดสั้นสองคู่ริมฝีปากเป็นชายคุยเล็กน้อยตรงตรงด้านล่างนะครับผม แล้วก็มีแผ่นขอบแข็งที่ริมฝีปากบนและล่าง มีเกล็ดขนาดเล็กนะครับ ตามแนวเส้นข้างลำตัวนะครับ มีครีบหลังและครีบก้นเป็นขนาดเล็ก ครีบหางเว้าลึก ลำตัวเป็นสีคล้ำ มีจุดสีน้ำตาลแดงนะครับ หรือสีน้ำตาลอ่อน แต้มที่เกล็ดแต่ละเกล็ดนะครับ บริเวณท้องมีสีจาง ขอบครีบมีสีชมพูหรือสีแดงนะครับ ปลายี่สกเทศนะครับ เป็นปลาแม่น้ำนะครับ ชอบอาศัยอยู่ในแม่น้ำเป็นหลักนะครับผม โดยอาศัยอยู่ระดับกลางแม่น้ำนะครับ จนถึงระดับท้องน้ำเลยทีเดียวนะครับ ถือว่าเป็นปลาน้ำลึกนะครับ ชอบกิน พืชน้ำเป็นหลักนะครับผม สัตว์น้ำเล็กๆก็กินนะครับ แต่ก็ ถึงว่าจะเป็นปลาแม่น้ำนะครับ แต่ก็สามารถปรับตัวอยู่ได้ในแหล่งน้ำนิ่งได้นะครับ แต่ในแหล่งน้ำนิ่งนะครับ ปลายี่สกเทศตัวนี้นะครับ จะไม่วางไข่นะครับ ปลายี่สกเทศถูกนำเข้ามาในประเทศไทยนะครับ ในปีพศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นะครับ จำนวน สิบเก้า ตัวนะครับ แล้วก็ในปีพศสองพันห้าร้อยสิบสอง อีก สองร้อยห้าสิบ ตัวนะครับ โดยนายประสิทธิ์เกตสัญชัยนะครับ เพื่อนำมาเพาะเลี้ยงขยายพันธุ์เป็นปลาเศรษฐกิจในประเทศไทยนะครับ และถูกปล่อยลงในแหล่งธรรมชาตินะครับ เป็นครั้งแรกนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับ ที่อ่างเก็บน้ำลำตะคอง จังหวัดนครราชสีมา อ่างเก็บน้ำแก่งเลิงจาน จังหวัด มหาสารคาม และอ่างเก็บน้ำ ห้วยสีทนนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ โดยทดลองปล่อยไปแห่งละ สามหมื่น ตัวนะครับ จากการศึกษาพบว่านะครับ ลูกปลาขนาด สองจุดห้า นิ้ว โต ได้ถึงขนาด ห้าสิบเอ็ด เซนติเมตร หรือว่ามีน้ำหนักถึง สอง กิโลกรัมนะครับ ในเวลาแค่ เก้า เดือนเท่านั้นเองนะครับ เป็นปลาที่โตเร็วมากๆเลยนะครับ เจ้าปลายี่สกเทศนะครับ และนี่ก็คือประวัติคร่าวๆนะครับ ผมรวบรวมมาแล้วก็ย่อมานะครับ จากเว็บไซต์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ประมงหรือว่าเว็บไซต์ตกปลาได้มีการบันทึกเอาไว้นะครับผม คร่าวๆนะครับ เราเป็นคนชอบตกปลาแล้วก็ พูดเรื่อง ตกปลากันบ้างนะครับ เราจะหาตัวของมันได้ยังไงนะครับ เราก็ดูนิสัยของมันก่อนนะครับ นิสัยของเจ้าปลายี่สกนะครับ ชอบอาศัยอยู่ในน้ำ ที่มีลักษณะ ค่อนข้างลึกนะครับ แล้วก็เป็นน้ำใสเย็นนะครับผม ท้องน้ำมีลักษณะเป็นกรวดทรายนะครับ ความลึกที่มันชอบอยู่มากๆก็คือลึกประมาณ ห้าถึงสิบ เมตรนะครับ เป็นวังน้ำกว้างนะครับ มีกระแสน้ำไหลวนนะครับ หรือว่าเป็นแหล่งน้ำไหลนั่นเองนะครับผม และบางส่วนนะครับ จะวางไข่ในช่วงเดือน พฤษภาคมนะครับ จนถึงเดือนกันยายนนะครับ แต่ว่าเป็นฤดูวางไข่นะครับ ตอนนี้กรมประมงก็ ปิดนะครับ ไม่ให้เรา จับปลาในช่วงนี้นะครับผม เป็นการ อนุรักษ์ปลาในฤดูการวางไข่ของปลานั่นเองนะครับผม แต่ส่วนมากเราจะมาพบเจ้าปลายี่สกนะครับ อีกครั้งนะครับ ในฤดูหนาวนะครับ ในช่วงเดือนปลายเดือนตุลาคมนะครับ จนถึงเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ของอีกปีหนึ่งเลยนะครับผม เป็นระยะเวลาค่อนข้างนานนะครับ ประมาณ สี่ถึงห้า เดือนเลยทีเดียวนะครับผม ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ปลายี่สกนะครับ จะออกมาจับคู่นะ กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม โดยจะพบมากในช่วงเดือนมกราคมนะครับ จนถึงเดือนกุมภาพันธ์นะครับผมนะครับ มากที่สุดเลยนะครับ โดยปลาจะว่ายทวนน้ำขึ้นไปยังน้ำเหนือนะครับผม ไปยังแหล่งวางไข่นะครับ เมื่อถึงแหล่งวางไข่ก็จะรวมตัวกันอยู่เป็นฝูงใหญ่นะครับ เล่นน้ำตามริมตลิ่งในตอนบ่ายนะครับ แล้วก็จะ กระโดดน้ำ ตูมตามตูมตามนะครับ เสียงดังสนั่นเลยทีเดียวนะครับ พอพลบค่ำก็จะว่ายออกไปเพื่อวางไข่ ตามเกาะแก่งวังนะครับ หรือว่าเป็นที่ น้ำไหลน้ำวนเป็นหาดกรวดทรายนะครับ เป็นประมาณนี้นะครับที่ปลาจะเข้าไปวางไข่นะครับผม อาจจะเป็นน้ำแหล่งน้ำไหลลงมาจากบนเขานะครับ ลงไปยัง อ่างเก็บน้ำนะครับ หรือว่า เป็น ปิงเวหัวน้ำ หรือว่า จะเป็นหาดตามหาดตามแก่งตามเกาะต่างๆนะครับ ที่อยู่ในเขื่อนหรือว่าอ่างเก็บน้ำนั้นๆนะครับ เจ้าปลาตัวนี้ จะเข้าไปในตอนกลางคืนนะครับ บริเวณนี้นะครับ กลางวันจะอยู่ในน้ำลึกนะครับ น้ำลึก สามถึงห้า เมตรนะครับผม จะจับคู่กันในน้ำลึก สามถึงห้า เมตรนะครับ ส่วนกลางคืนจะเข้าไปวางไข่ ในน้ำตื้น มีความลึกประมาณแค่ ห้าสิบ เซนติเมตรถึง สอง เมตร แค่นั้นเองนะครับผม ปลาจะเข้าไปวางไข่ในน้ำตื้นนะครับ และในฤดูการจับคู่ของมันนี่เองนะครับผม ทำให้ปลาชนิดนี้นะครับ มันเชื่องมากนะครับ มันจะไม่กลัวเราเลยนะครับผม ทำให้ชาวประมงเนี่ยจับตัวมันได้ง่ายมากนะครับ โดยชาวประมงบางกลุ่มนะครับผม ได้สังเกตพฤติกรรมของเจ้าปลายี่สก นะครับ หรือปลาชนิดนี้นะครับ ก่อนวันขึ้น สิบห้า ค่ำสามวันนะครับ ปลาจะเข้ามาจับคู่กันนะครับผม แล้วก็ ไปวางไข่ในคืนวันเพ็ญนะครับ สิบห้า ค่ำนะครับผม เรื่องนี้ก็น่าแปลกใจเหมือนกันนะครับ แต่น่าจะเป็นเกี่ยวกับการมองเห็นนะครับ ความมีแสงสว่างในกลางคืนในตอนกลางคืนนะครับ พระจันทร์ ข้างขึ้นจะมีแสงสว่างมากนะครับ ข้อมูลนี้ก็มาจาก Fishing ไทยนะครับผม ครับ และข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับแหล่งที่ ปลายี่สกจะไปรวมฝูงรวมกลุ่มจับคู่วางไข่กันนะครับ ในช่วงนี้นะครับผมก็คือเราจะพบ กับปลาเล็กๆนะครับ ปลาสร้อย ปลาซิว ปลาสร้อย ปลา แก้มช้ำ ปลาขาวนะครับผม เป็นจำนวนมากนะครับ หรือว่า เป็นปลาล่าเหยื่อล่าเนื้อนะครับ เป็นปลาเทโพ ปลาชะโดนะครับ ปลาช่อนนะครับผม จะพบ ปลาจำพวกนี้เยอะมากนะครับ เพราะว่าเข้าใจกันว่าจำพวกปลาสร้อย ปลาขาว ปลาแก้มช้ำนะครับผม จะเข้ามาตามเก็บ กิน ไข่ของเจ้าปลายี่สกนะครับผม ส่วนปลาล่าเนื้อทั้งหลายก็ตามเข้ามากินปลาสร้อย ปลาแก้มช้ำ ปลาเกล็ดขาวนั่นเองนะครับ มันเป็นการ สมดุลของธรรมชาตินะครับ ปลาใหญ่กินปลาเล็กนะครับ ครับ อาจจะดูแปลกๆไปสักนิดนึงนะครับผม เพราะว่าเราไปจับปลาในฤดู ที่ปลามันจับคู่แล้วก็วางไข่นะครับ ในที่นี้ก็คือ ปลายี่สกจะไม่วางไข่ในแหล่งน้ำนิ่งนั่นเองนะครับ ก็คือตามอ่างตาม บ่อนะครับ ที่เราตกปลากันอยู่นะครับ ปลายี่สกมันจะไม่วางไข่นั่นเองนะครับผมว่ามันไม่มีสถานที่วางไข่เป็น แหล่งน้ำไหลนะครับ วางไข่กับท้องน้ำที่เป็นน้ำไหลวนนะครับ มันต้องวางไข่แบบนั้นนะครับ ในแหล่งน้ำนิ่งเนี่ยปลายี่สกมันจะไม่วางไข่นะครับ เมื่อรู้จักนิสัยใจคอของมันแล้วนะครับผมเราก็จะตามตัวมันง่ายขึ้นนะครับ ถ้าเราจะไปตกปลาในช่วงเช้า ตกปลายี่สกในช่วงเช้าเราควร หาน้ำที่มีความลึก สองถึงห้า เมตรนะครับ มันจะจับคู่กันอยู่ตรงนั้น ยาวไปถึงช่วงบ่ายถึงเย็นเลยนะครับ จากเช้าถึงเย็นนะครับ มันจะอยู่ในน้ำลึกนะครับ น้ำที่มีความลึก สองถึงห้า เมตรนะครับ โดยสังเกตจาก สังเกตจากการขึ้นมากระโดดนะครับ ตีน้ำนะครับ ของปลายี่สกนะครับ มันจะขึ้นมากระโดดตุมตามตุมตามนะครับ ตัวที่กระโดดขึ้นมาคือเป็นตัวผู้นะเพื่อเพื่อเรียกความสนใจจากตัวเมียนั่นเองนะครับผม แล้วก็สังเกตได้จากฝูงปลาสร้อย ฝูงปลาขาว ฝูงปลาแก้มช้ำนะผม ที่ในในที่นั้นนะถ้าเราตกตกปลานะแล้วเจอปลาพวกนี้นะครับผม เจอปลาสร้อย ปลาขาว ปลาแก้มช้ำนะครับผม แสดงว่าตรงนั้นนะครับจะเป็น ที่ที่ เข้ามาจับคู่ของปลายี่สกนะครับผม ครับผมสำหรับคนที่ชอบตกปลากลางคืนนะครับผม จะไปค้นหาเจ้าปลายี่สกนะครับในช่วงกลางคืนได้ในน้ำตื้นนะครับผม จะเป็นตามหาดเกาะแก่งนะครับสปริงเวย์หรือว่าเป็นหาด ทรายหาดดินหินกรวดทั้งหลายนะครับ ตรงนั้นนะครับผม กลางคืนปลายี่สกนะครับในช่วงฤดูหนาวจะเข้าไปอยู่ในน้ำตื้นนะครับ น้ำตื้นมีความลึกตั้งแต่ ห้าสิบเซนติเมตรนะครับ จนถึงสามเมตรนะครับ ห้าสิบเซนติเมตรถึงสามเมตรนะครับ ในช่วงกลางคืนในฤดูหน้าหนาวนะครับในฤดูจับคู่นี้นะครับปลายี่สกจะไม่อยู่ในน้ำลึกนะครับผมในช่วงกลางคืนนะครับผมในช่วงกลางคืนให้หาหาดน้ำตื้นๆนะครับ เพื่อที่จะตกปลาชนิดนี้นะครับ เราจะพบปลาชนิดนี้ในหาดน้ำตื้นๆในช่วงกลางคืนเพราะว่ามันจะขึ้นไปเพื่อหาที่วางไข่นั่นเองนะครับผมแต่ว่า น่าเสียดายที่มัน ไม่วางไข่ในน้ำนิ่งนะครับ ครับเมื่อเรารู้จักเวลาที่จะไปหามันนะว่าเรา เช้ามันอยู่ตรงไหนสายมันอยู่ตรงไหนเย็นมันอยู่ตรงไหนหรือว่ากลางคืนมันอยู่ตรงไหนแล้วนะครับ เราก็ต้องรู้จักว่า เหยื่อของมันนะครับ ปลามันชอบแบบไหนนะครับจะกินอะไรเป็นอาหารนะครับ เราใช้เหยื่อแบบไหนตกมันนั่นเองนะครับผม ก็เหยื่อของปลายี่สกนะครับ โดยส่วนมากจะจะใช้กันเหยื่อหอมเปรี้ยวนะครับผม เช่น ขนมปังแยมโรมะขวิดนะครับกะทิ หรือว่ากากมะพร้าวนะครับผม ส่วนตัวผมเองนะเป็นสายชิงหลิวนะครับผมใช้ ไฮเกรดเป็นหลักนะครับผมผมก็จะผสมแยมโรหรือว่ากากมะพร้าวเข้าไปสักนิดนึงนะครับ เพิ่มความหอมมันนะครับ เพื่อจะได้เรียกร้องความสนใจของเจ้าปลาชนิดนี้ได้ดีมากขึ้นนั่นเองนะครับผม ครับผมสำหรับข้อมูลทั้งหลายนะครับผมผมก็ได้รวบรวมมาจากเว็บไซต์กรมประมง เว็บไซต์ของวิกิพีเดียปลายี่สกนะครับ แล้วก็เว็บไซต์ของเว็บตกปลาต่างๆนะครับ ที่ได้ให้ความรู้เอาไว้นะครับ ผมก็ไปรวบรวมมาแล้วอาจจะดูแปลกๆไปบ้างนะครับ อาจจะมีข้อความที่ผิดเพี้ยนไปบ้างนะครับ อันนี้ก็ใครน้าๆท่านไหนนะครับ ที่พอจะรู้ก็ช่วยคอมเมนต์กันใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ ถือว่ามาคุยกันสนุกสนานนะครับ แลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับผมในการเล่าประวัติของเจ้าปลายี่สกเทศนะ อาจจะไม่ละเอียดมากนะครับ แต่ก็เล่าในเชิงนักตกปลานะครับผมก็จะพูดคุยกันเรื่องตกปลาถ้าเป็นส่วนใหญ่นะก็จะพูดถึงเรื่องอุปนิสัยของมันนะครับชอบอยู่แหล่งหมายแบบไหนนะครับ ลักษณะความลึกของน้ำระดับน้ำนะเช้าอยู่ตรงไหน เย็นอยู่ตรงไหน กลางคืนมันชอบอยู่ระดับน้ำแบบไหนนะครับผมเราก็แค่นี้นะครับ เราได้ข้อมูลแค่นี้เราก็สามารถที่จะตามหาตัวมันง่ายขึ้น แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะได้เจอกับตัวของมันง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผมก่อนที่จะรู้จักที่อยู่ของมันก็ต้องรู้จักนิสัยใจคอของมันด้วยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนักตกปลาไม่มากก็น้อยนะครับผมหวังว่าเพื่อนๆนักตกปลาจะชอบคลิปนี้กันไม่มากก็น้อยนะครับผมใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเราจะทำคลิปแบบนี้อีกเรื่อยๆนะครับผมแล้วติดตามชมเรื่อยๆทางช่องป้อติ๊ดปลาป่านะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ